ได้ศิลปินหนึ่งในศิลปินของเราแล้ว
ครับใช่ครับก็จริงๆแล้วดีดีใจตั้งแต่step
คุณแพรวา
แรกที่ที่ที่ได้มีโอกาสมาเป็น
อืม
Executive Producer ครับเพราะว่าจริงๆแล้วมันเป็นความฝันหนึ่งของเราที่คือเราเติบโตมากับการเป็นศิลปินฝึก จนเป็นศิลปินกลุ่ม
อืม
จนเป็นศิลปินเดี่ยว แล้วเราได้เห็นการทำงานของพี่ๆหัวหน้าค่าย พี่ๆครีเอทีฟหลายๆคน แล้วเราก็รู้สึกตั้งแต่เด็กเลยว่า
ค่ะ
โอ้มันสนุกเนาะแบบ อยากลองทำอะไรอย่างนี้ เมื่อวันหนึ่งที่เราพร้อมแล้วให้กับ generation ใหม่เหมือนที่เขาทำกับเรา เพราะว่า เรารู้สึกว่าวันที่เขาให้โอกาสเรา แล้ววันที่เขาปั้นเราให้เราเป็นเราทุกวันเนี้ย เราดีใจแล้วเรารู้สึกว่าถ้ามันมีน้องๆหลาย ๆ คนที่มีความฝันแบบเรา แล้ววันหนึ่งเราได้เป็นแบบนั้นให้กับเขาเขาอ่ะ
อืม
เฮ้ยมันจะดีจังเลยนะอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็วันนี้โอกาสนั้นมาถึงแล้วเราก็ ดีใจและตั้งใจกับมันมากครับ เพราะว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งที่เราอยากพิสูจน์ตัวเองด้วยว่าเราทำได้ไหม
อืม
บวกกับ ความไว้วางใจของทางผู้บริหารค่ายที่มอบให้กับเรา แล้วก็มีน้องๆหลาย ๆ คนที่ก็ฝาก ความหวัง
ไว้กับเราด้วย
ฝากชีวิตไว้กับเรา
อืมค่ะ
แล้วเราก็ เราก็อยากจะทำให้มันดีที่สุดสำหรับน้องๆ แล้วก็สำหรับจริง ๆ วงการเพลงบ้านเราด้วยนะ เรารู้สึกว่า ผมอาจจะเป็นตัวเล็ก ๆ ใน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 วงการเพลง บ้านเราแต่ว่า เราเองก็อยู่มา สักพักใหญ่ ๆ เหมือนกัน แล้วเราก็ได้เห็นการเติบโตของมัน
เออค่ะ
แล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยดีใจจังเลยที่ตอนนี้ T-Pop ของเรามันมันมาถึงจุดนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ใน part นี้พี่ชินโตขึ้นมากๆแล้วก็แบบอยากจะให้อะไรแบบน้องๆเยอะกว่านี้ไหมคะแบบเรื่องการทำงานเรื่องการใช้ชีวิตหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมันต้องมี
ก็ เออ เป็นเหมือนพ่ออะครับต้องพูดอย่างนี้ว่าตอนนี้เราเป็นเรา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 เป็นเหมือนพ่อแล้วก็พี่ของน้องๆทุกๆคน
เรื่องไหนเออ เขาจะเรียกพ่อแล้วนะ
เพราะว่า นอกจากแพรวาเนี่ยก็มีอีกหลาย ๆ ศิลปิน
อืม
ที่จะมีผลงานที่เราได้เห็นหลังจากนี้รวมถึง เรากำลังทำ ปั้นเกิร์ลกรุ๊ปอยู่ด้วย
อืม
ซึ่ง เราก็รู้สึกว่า เออ มันเหมือนเราเข้ามาเป็น <laughs> พ่อของน้องๆ หลาย ๆ คน แต่ดีนะ
ค่ะ
เพราะว่าเรารู้สึกว่า ประสบการณ์ทั้งหมดที่เราเก็บเกี่ยวมา เราเก็บไว้คนเดียวเพื่ออะไร เออ เราไม่รู้สึก เรารู้สึกว่าเราตายไปเราก็เอาไปกับเราไม่ได้อะ
ก็ให้น้องๆไปอืม
เออเรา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 เจอน้องๆ ไม่ว่าจะอยู่ในค่ายเราหรือใครก็แล้วแต่หรือน้องๆที่ตอนผมตอนนี้ที่ผ่านมาผมก็เพิ่งปิดกล้องกับช่องวันเรื่องหนึ่งที่ Across the Sky ที่มีน้องๆ รุ่นใหม่ ที่แบบกำลังทำขึ้นมา ซึ่ง เราก็รู้สึกเวลาเราอยู่ในกองหรืออะไรอย่างเงี้ยเราสอนได้เราก็อยากจะ อย่าใช้คำว่าสอนเลยดีกว่า ใช้คำว่าแบ่งปัน
แบ่งปันประสบการณ์เนาะอืม
ดีกว่า เราก็อยากจะให้อ่ะ
ค่ะ
เพราะว่า มันดีสำหรับพวกเขา
อืม
แล้วมันทำให้เขาถ้ามันทำให้เขาเติบโตและเก่งขึ้น why not รู้สึกว่ามันมันเป็น เออเราเราชอบด้วยเราชอบในการแบ่งปันอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
ค่ะ จนมาถึง part นี้เราก็อยู่เบื้องหลัง
ครับ
เหมือนเหมือนแบบงานเบื้องหลังมันเพิ่มมากขึ้นเบื้องหน้าล่ะคะละครอะไรอย่างเงี้ยพี่ชินมันจะหายไปเลยไหม
เพิ่งปิดกล้องไปสามเรื่องอะครับ
โอ้งั้นแสดงว่ายาวๆเลย
<laughs> ผม
ก็ต้องเห็นหน้าพี่ไปยาวๆอยู่แน่นอน
คือ คือผมเพิ่งปิดกล้องไปสามเรื่องละครเวทีก็ weekend นี้เป็น
อืม
weekend สุดท้าย
นะ
มีแค่เดือนหน้าเท่านั้นที่ผมได้แบบ
ค่ะ
ได้พักแป๊บนึง
อืมแป๊บนึง
เดือนเกิดตัวเองก็ขอแบบพักนิดนึง
นิดนึง
แต่ว่าเดี๋ยวก็จะบินไปร้องเพลงที่จีนในงาน fest ที่นู่น
อืม
สิ้นเดือนหน้า แล้วก็กันยาก็เปิดอีกสองเรื่อง
อืม
ก็ไม่ได้ไปหายไปไหนครับ
ไม่หายแน่นอนเบื้องหน้าเบื้องหลังเราจะแบบครบเซต
ใช่ครับ ครับเพราะบ้านมันใหญ่ครับ
บ้านเรามัน
บ้านบ้านบ้านมันใหญ่ครับ ก็เลยก็เลยเต็มที่ใช่ไหมคะ
<laughs> แล้ว เร่งมัน
ใช่ค่ะเนี่ยเห็นไหมมาต้องต้องมาให้กำลังใจอย่างนี้เลยเพราะว่าแบบ
เออค่ะ
คือเขารู้ว่าช่วงนี้เราทำเยอะมาก เราทำหลายอย่างมากจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็
อืมอืม
มาให้กำลังใจมาอยู่ด้วยมาอะไรอย่างเงี้ยเท่าที่เขาสัมเพราะเขาเองก็ทำงานเยอะมาก
นะทั้งคู่เลย
งาน อุ้ยงานงานนางก็ปังอยู่เนาะงานนางก็นี่เพิ่งถ่ายอะไรเสร็จเมื่อเช้าก็นางก็รีบมาเลยอะไรอย่างเงี้ยครับก็
อืมอืม ค่ะ อืมค่ะ
จริง ๆแล้วเรา สนุกครับ
ค่ะ
ต้องบอกงี้ว่าผมกำลังสนุกกับทุก ๆ อย่างที่ตัวเองทำอยู่ แล้วก็มันมันดี เพราะว่าเราเราขอบคุณทุกโอกาสที่เข้ามาในชีวิตเราไม่ว่าจะเป็นเบื้องหน้าเบื้องหลัง เอ่อเรารู้สึกว่าเราอยากทำมันเต็มที่ เพราะว่าถ้าใครที่ติดตามและเห็น ตลอดการเดินทางที่ผมอยู่ในวงการมา ผมพยายามจะ present งานทุก ๆ งานที่เราทำออกมาให้ได้ดีที่สุดที่เราสามารถที่จะทำได้
ค่ะ
แล้วเราก็เต็มที่กับทุก ๆ อย่างที่เราทำจริง ๆ แล้วเราอยากให้ ทุกคนที่ได้เห็นชิ้นงานที่ออกมาจากตัวเราได้เห็นสิ่งที่ดีที่สุด ที่เราสามารถจะนำเสนอออกมาได้ครับ ก็ สนุกกับทุก ๆ อย่างที่ทำครับสนุกกับทุกๆอย่างที่ทำ
อืมค่ะ อย่างเดือนหน้าที่บอกว่าว่างแล้วพี่ชินมีแผนไปแบบพักผ่อนไหม
มีไป นิดนึงครับ นิดนึงก็จริง
อืม
ๆ คนที่จัดแจงทุกอย่างเลยนะ
ใครเอ่ย อื
ภัณฑิลาค่ะ
มค่ะอืม
ภัณฑิลาเพราะว่า เขารู้ว่าเราเราเหนื่อย แล้วเขารู้ว่า
ค่ะ
เราชอบอะไร
อืม
เขาก็เลยเหมือนจัดทริปให้เราไปด้วยเขาไปแล้วก็แม่ไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับไปก็ไปไปในประเทศอะครับ
ไปที่ไหนกันดีคะ อ๋อไปเที่ยว
ก็ไป
ทะเลภูเขา
น่าจะไปทะเลใช่ไปทะเลมัน
อ๋อ ทะเล
บ้านนี้ชอบทะเล
อืมค่ะ
บ้านนี้ชอบทะเลก็จะไปแบบสี่วันสี่คืนสะ
อืม เต็มที่เลย
เนาะสี่วันสี่คืนเนาะสี่คืนห้าวันสี่คืน
อ่า
ห้าวันสี่คืนได้ไปแบบ
กิจกรรมยังไงบ้างคะแบบ
นอนค่ะ ไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ
เออ
นอนกินเที่ยวสูดอากาศ
นอนกิน เนาะ เออ
ทะเลฟังเสียงแบบน้ำกระทบหาดทรายแบบ
เออ
ปล่อยวางทุกๆ เพราะว่าที่ผ่านมา
ในรอบกี่เดือนกี่ปีแล้วคะพี่ที่ไม่ได้
ผมต้องบอกว่า ที่ผ่านมา สองเดือนอ่ะ
อืม
ผมน่าจะทำงานติดต่อกัน สี่สิบห้า วัน ประมาณนั้นเนาะพี่ต้า ประมาณนั้น อันนี้ผู้ช่วยก็คือต้องมีผู้ช่วยมา
ไปด้วยกันตลอด
มาดูเรื่อย เพราะว่าเราแบบมันมันมัน weight หลายอย่างมากเลยอย่างเงี้ยครับ แต่ไม่ได้บอกว่า มัน oh my god มันเยอะจังเลยแต่แค่กำลังบอกว่า
อืมอืมอืม
สำหรับหลาย ๆ คนที่ทำงานเยอะครับ มันต้องมี balance ด้วยแหละเพราะว่าเพราะว่ามันมันมีจุดหลาย
แบ่งด้วย
ๆ จุดในชีวิตที่ที่ผ่านมาที่เราแบบ อุ๊ยเยอะเหมือนกันนะ
ค่ะ
แล้วก็มีเครียดมีเหนื่อยมีอะไรอย่างเงี้ยครับสำหรับพี่ๆหลายๆคนหรือว่าน้องๆที่แบบทำงานเยอะมากจริงๆอะไรอย่างเงี้ยก็หาเวลาให้กับตัวเองด้วยครับ มันสำคัญสำ
สุขภาพตอนนี้ก็คือดีขึ้นแล้วเนาะหลังจากที่
ใช่ครับก็สุขภาพก็ดีขึ้นนิดนึงครับมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ที่ที่
อาหารเป็น อาหารเป็นพิษนะ
อาหารเป็นพิษ
อืม
ก็แป๊บเดียวครับ แต่ว่า มัน สุขภาพกายเรื่องหนึ่งสุขภาพตรงนี้ก็สำคัญ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น
อืม
มันสำคัญมากครับ balance ดีๆครับ balance ดีๆเพราะว่าไม่งั้น
แต่ตอนนี้ก็
break down ได้
ตอนนี้ก็แข็งแรงนู่นนี่
ครับก็สู้ครับ
อืม
ต้องใช้คำว่าสู้ครับ
สู้
ต้องใช้คำว่าสู้
คน ดูแลดีไง
คนดูแลดี คนอยู่ข้างๆดี
อืมนะ
ไม่ว่าจะเป็นลี่หรือแบบพี่ที่อยู่ด้วยอะไรเงี้ยครับ ก็ พี่โน้ตผู้จัดการทุกคนก็พยายามแบบ boost เราอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าก็ ดีครับไม่ complain
อืม
not gonna complain มันเป็นสิ่งที่ เรารับผิดชอบแล้วก็มันเป็นสิ่งที่เรากำลังสนุก มีอีกหลาย ๆ คนที่อาจจะต้องทำงานหนักกว่าผม อาจจะไม่ใช่งานที่สนุกเท่าที่ผมทำก็ได้ แต่ก็ balance ด้วยนะครับแบบมันมันสำคัญ
อืมก็อาจจะยังถามเหมือนเดิมอยู่แล้วข่าวดีหรือทริปนี้นะ
ข่าวดีมีทุกวันนี่ไงข่าวดีตอนนี้ก็คือแพรวาได้ปล่อยกำลังจะปล่อยเพลง
หรือทริปนี้นะอะไรอย่างเงี้ยพี่ลิลลี่ต้องแต่งตัวสวยๆตลอดทุกวัน
แพรวากำลังจะปล่อยเพลง เขาทุกวันนี้เขาแต่งตัวแต่งหน้าทุกวันครับ
เออนะ
รอเอาครับ แต่ง
เออทำทริปนี้หรือเปล่า
ดีครับเขาจะได้สวยทุกวัน
ขับไปกันน้องไปกันทั้งครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย
ไปแค่แม่ผมแล้วก็ลี่ครับ
อ๋อ
ใช่
อัน
ใช่
จังหวะดีนะคะ
ก็อย่างที่พูดทุก
ลุ้น
ๆ ครั้งครับว่า ตอนนี้ก็ใครที่ติดตาม
อืม
ติดตามโซเชียลมีเดียของลี่หรือของผมเนี่ยก็จะเห็นว่าช่วงนี้ก็คือเรากำลังทำบ้านอยู่
อืม
เรากำลังโฟกัสกับบ้านที่ ที่เราเพิ่งซื้อกัน แล้วก็ กำลังจะอยู่ในช่วงทำ interior อะไรอย่างเงี้ยครับก็ เพราะฉะนั้นทุกๆแรงทุกอย่างที่เราโฟกัสตอนนี้เรากำลังโฟกัสบ้านกับการ
อืมค่ะ
สร้างมันให้เป็นที่ที่เราจะอยู่ด้วยกันตลอดชีวิต เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องเรื่องเรื่องวันที่ วันวันแต่งอะข่าวดีตรงนั้นนะนะ
อ่า เออนะ
ก็
เขา
เห็นอยู่แล้วล่ะฮะ
เราลุ้นไปก่อนเนาะอืมก่อนเนาะให้มั่นทุก
เออ ไม่ต้องลุ้นหรอก
ทุกอย่างก็รู้อยู่
ไม่ต้องลุ้น มันเกิดขึ้นอยู่แล้วแหละแค่
เออ
เมื่อไหร่แค่นั้นเอง
ได้
เนอะ
<laughs> โอเค
<laughs> ก็เดี๋ยวเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวพี่ๆน่าจะได้เห็นอยู่แล้วละครับ ก็มันมัน
อืม
มันเราเรามั่นใจอยู่แล้ว
ค่ะ
ว่าว่าเนี่ยแหละ คนนี้แหละ แต่แค่ แค่เมื่อแหมเธอไม่อยู่เราก็พูดจ้ะ
ให้ให้ทุกอย่างมันก็มั่นคง
ใช่เพราะว่าทุกวันนี้ที่ทำงานทุกวันนี้ก็ไม่ได้เพื่ออะไรหรอกเนี่ยแหละ
ให้แบบ เพื่อเขา
ใช่ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ได้คิดจะ เออเนี่ยแหละ มันเราเลือกไว้แล้วอ่ะ เราแค่แค่รอวันที่ที่มัน
ได้ค่ะ
ใช่แค่นั้นเอง ครับผม
โอเคขอบคุณ